แดนเราต้องหากุญแจเพื่อออกจากที่นี่ให้ได้ ในนี้มันน่ากลัวมาก อยู่ใกล้ฉันไว้นะ โอ้ มีตู้เซฟด้วยอะมันถูกล็อก ทั้งหมดถูกล็อกหมดเลย
Yes!
โอ้ดูนั่นสิ มีกุญแจอยู่ในกล่องแน่แน่ มาดูกันว่ามีอะไร ฉันจะหากุญแจมาเดี๋ยวนี้ เออน่าขยะแขยงอะ มันขยับได้ด้วยอะ แต่ฉันต้องหากุญแจให้ได้ โอ้ฉันเจอมันแล้วเอ้ยน่ากลัว มันคือหนอน
All right,
โอ้อย่างน้อยฉันก็เจอกุญแจ เยี่ยม แล้วในตู้เซฟนี่มีอะไร แม่จ๋า ใครมารบกวนฉันปิดประตู ฮะแดนมีหัวกินแล้วในเซฟอะอย่ามาหลอกกันเลยนะ เดี๋ยวฉันจะดูเอง ปิดประตูซะฉันจะนอน แม่จ๋าฉันกลัว ฉันบอกเธอแล้ว โอ้ดูสิมีกล่องใหม่มาแล้วด้วย ครั้งนี้จะเป็นอะไรนะมาดูกัน แต่ครั้งนี้ตาเธอ Oh my god. เออฉันไม่อยากรู้เลยเออ มีบางอย่างขยับอยู่ในนี้อะโอ้พระเจ้า อย่ากินฉันนะ แต่ยังไงต้องหากุญแจให้เจอ กุญแจอยู่ไหนอะอาจจะอยู่ตรงนี้ก็ได้ ขอโทษนะคุณงูแต่ไม่อยากรบกวนเลย โอ้อยู่ไหนอะ เอ๊ะ โอ้มันอยู่นี่เองเฮ้ยขยะแขยงอะแต่ฉันได้กุญแจแล้ว เราต้องเปิดตู้เซฟกันดีกว่า ฉันรู้สึกได้ว่าต้องมีกุญแจอยู่ห้องนี้แน่ๆโอ้ไม่นะ ฮะ เธอชอบกุญแจดอกนี้ไหม แดนเธอชอบปะ เธอเลือกตู้เซฟผิดแล้วล่ะ เธอไปดูกล่องดีกว่ากล่องมาใหม่แล้ว ก็ได้สิดู โอ้อะไรอะรู้สึกแปลกๆอะ บางอย่างที่มันลื่นๆเอ้ยแม่จ๋าฉันหวังจะไม่ใช่น้ำมูกนะ โอ้ได้โปรด โอ้ ฉันเจอกุญแจแล้วล่ะ มันอยู่ในนี้ เอ๊ะน่าขยะแขยงมันคือน้ำมูกจริงๆหรือเปล่า
Okay.
ช่างเถอะลืมมันไปแล้วไปเปิดตู้เซฟกันดีกว่า ในนี้ต้องมีอะไรเจ๋งๆแน่นอน มาดูกันกุ๊กกุ๊กมีใครอยู่บ้างอ้าวแม่จ๋าฉันถูกค้างคาวโจมตีอะช่วยด้วยช่วยฉันทีแดนฉันคิดว่าฉันเลือกผิดตู้แล้ว โอ้มีกล่องใหม่มาแล้ว ฉันต้องไปหากุญแจแล้วเหรอ ก็ได้อะขอให้มันไม่ใช่สิ่งมีชีวิตนะโอ้มีบางอย่างเลื่อนๆอยู่ข้างในนี้ ฉันไม่รู้มันคืออะไร แต่มันทำให้ฉันรู้สึกแย่ มันดูเหมือนสมองเลย ฉันคิดไปเองหรือเปล่าเนี่ยอ๋อกุญแจอยู่นี่ไง แล้วเมื่อกี้คืออะไรอะคิดไปนะแต่ฉันจะเปิดตู้เซฟเอง และข้างในคือ โอ้ว้าวรถเข็นเด็กน้อย น่ารักจังเลย และใครนอนอยู่ในนี้นะ แม่จ๋า มันคือโครงกระดูกเล็กๆอะเอามันออกไป เออ มีกล่องใหม่มาแล้ว
Okay.
เราใกล้จะถึงความจริงแล้ว เออ ครั้งนี้เธอต้องหากุญแจให้เจอนะ ไม่มีปัญหา มีบางอย่างที่นุ่มแล้วก็เป็นสี่เหลี่ยมในนี้ด้วย โอ้ฉันคิดว่ากุญแจอยู่ข้างในนะ เราต้องเจาะมันเข้าไป รู้สึกเหมือนเจลลี่เลย อ๋อฉันรู้สึกไม่ดีเท่าไหร่ แต่ว่ามันเจาะได้ยากจริงๆ ฉันกำลังเข้าใกล้กุญแจแล้ว อ๋อ นี่ไงกุญแจ โอ้เย่อีมือเหนียวจัง และอะไรอยู่ในตู้เซฟนะ เราไม่ไหวแล้วอยากรู้ โอ้แดนช่วยด้วยฉันถูกลากลงไปนรกอ่ะช่วยด้วย ฉันไม่อยากให้เธอไป ออกมานะ ตีเลยตีเลย เฮ้ยเธอโอเคมะ เยี่ยม งั้นแล้วกล่องต่อไปมาแล้ว เราต้องไปหากุญแจ นี่มันฝันร้ายชัดๆเลย แม่จ๋า นี่มันเหมือนหนูเลยฉันจำได้ ฉันกลัวหนูที่สุดนะ เร็วเข้ามิสเตอร์เมาส์ฉันแค่อยากได้กุญแจ อย่ากัดฉันนะ เจอกุญแจแล้วหรือเปล่าเนี่ย โอ้ไม่นะ นี่ไม่ใช่กุญแจ เอามันออกไป เฮ้อแล้วกุญแจอยู่ไหนอะโอ้ยอยู่นี่เอง ไหนที่สุดมาเปิดตู้เซฟกันดีกว่า พร้อมหรือยัง อะไรอยู่ข้างในอะ เออ มีอาฉันถูกน้ำสาดอะหวังว่าจะไม่ใช่เลือดนะ ทำไมของเราถึงเป็นสีแดงอะมันคือเลือดหรือเปล่าเนี่ย ฉันกลัวเลือด มีอาตื่นแล้วเข้าตื่นสิตั้งสติก่อน เธอคือคนต่อไปที่ต้องไปหากุญแจนะ
Could you please?
เออก็ได้ไม่มีปัญหา หวังว่าคงไม่มีของน่ารังเกียจอยู่ข้างในอีกแล้วนะ เออ มีบางอย่างที่กลมๆแล้วก็ยืดหยุ่นด้วย รู้สึกเหมือนว่ากำลังเจาะหัวใครสักคนเลยอะ มันคืออะไรอะ ต้องขุดไปเรื่อยๆโอ้เมื่อไหร่จะเจอกุญแจนะ อ๋อ นี่ไงกุญแจ ไปเปิดตู้เซฟกันเลยดีกว่าน่าจะเป็นกุญแจสำหรับตู้เซฟตู้นี้แหละ แล้วอะไรอยู่ข้างในนะ เออดูเหมือนปุ่มอะไรสักอย่าง แดนอยากกดไหม เอาเลย เออเธอกดดีกว่า ก็ได้กดแล้วนะ เอออะไรกันเนี่ยแม่จ๋าให้ตาย ฉันถูกลาดด้วยของเหลวเยอะมากเลย หวังว่าจะเป็นช็อกโกแลตนะ เออ แดน มีกล่องใหม่มาแล้ว ไปเปิดแล้วเข้า เออ ฉันต้องเปิดอีกแล้ว เอาล่ะมาดูกันว่าอะไรข้างใน ในนี้ไม่อะไรขยับได้อีกแล้ว แต่กุญแจอยู่ที่ไหนอะเออ ฉันอยู่ไหนอะ อ๋อ เจอแล้ว แต่อะไรอยู่ข้างในอะ เอาไม่นะ สิ่งนี้ที่ฉันกลัวมากกว่าหนูก็คือแมลงสาบขนาดตัวใหญ่เท่ากับนิ้วของฉันเลยอะตอนนี้ต้องรีบไปเปิดตู้เซฟแล้ว อะไรอยู่ข้างในนะ โอ้โอ้มีอา มีอา เออฉันพยายามจะไม่ขยับ แต่มีแมงมุมขนตัวใหญ่อยู่บนหน้าฉันนะ เอาออกไปที แดน มันคือแมงมุมตัวใหญ่มากเลยอะจบกัน มันต้องกินฉันแน่ๆทำยังไงดี ฉันสลัดมันออกแล้วน่ากลัวมากไม่เอากล่องมาแล้ว อีกแล้ว มันมีกี่กล่องกันนะ ฉันหวังว่ามันจะไม่มีสัตว์ประหลาดอยู่ข้างใน เอ๊ะ มีบางอย่างเลื่อนๆอีกแล้วทำไมฉันถึงเจอเรื่องน่าขยะแขยงอะ เอาล่ะเราต้องตั้งใจหากุญแจ สัมผัสมันทำให้ฉันนึกถึงอึเลยอะ น่าขยะแขยงจริงๆ ดีนะไม่มีกลิ่นเหม็น งั้นก็ดี โอ้ฉันพบกุญแจแล้ว เอ๊ะนี่ไม่ใช่สิ่งที่ฉันคิดใช่ไหมะ โอ้มันคือช็อกโกแลตวิเศษไปเลยอร่อยมาก อย่างน้อยก็มีสิ่งดีๆ อยากลองไหมแดน ก็ได้ไม่เป็นไร ตอนนี้จะเปิดตู้แล้วนะ อะไรอยู่ข้างในนะ ต้องเป็นของดีแน่ๆมาดูกัน โอ้มันคือฟักทองงั้นเหรอ ฉันบอกแล้วมันดี ฟักทองจะไม่ทำอะไรเราหรอก แล้วอะไรอยู่ข้างในอะ มีอ๋อกุญแจอยู่ข้างใน เราจะได้ออกไปจากคุกนี่แล้วในที่สุด เย้ เย้เราได้ออกจากห้องนี้แล้ว ออกไปกันเถอะ ฉันหวังว่าเราจะลืมเรื่องนี้เหมือนฝันร้ายนะ มาลองเปิดกันเถอะ เย้ มันได้ผลล่ะ รีบออกไปกันเถอะ เย้ อ่ะไปกันเลย สวัสดี มีอะไรช่วยไหมครับ โอ้โห เธอสวยอะไรเบอร์นั้นน่ะ อ๋อ วันนี้เป็นวันที่ดีจริงๆเลย ฉันสวยและก็โสดมาก สวัสดีนะหนุ่มๆ เป็นยังไงกันบ้าง รู้ไหมปู่รู้สึกหายป่วยทันทีเลย รู้สึกกระปรี้กระเป๋าเหมือนเด็ก แต่ถ้ามีเพื่อนร่วมห้องแบบเธอนะ หนุ่มๆใจเย็นก่อนสิ ฉันต้องไปหาเพื่อนแล้วค่ะ บอกทางฉันได้ไหมคะ อ๋อมีคนล้มตรงนั้นน่ะ ช่างเถอะฉันไปเองดีกว่า ไปก่อนนะ สวัสดีแดน นายอยากเห็นอะไรมะ เธอชอบมันหรือเปล่า ใช่มันคือหนูแฮมสเตอร์เพื่อนรักของนายในลูกบอลไง บอกมันจะให้นายดีขึ้นเร็วๆนี้นะ อะไรกันนะ ไม่อยากจะเชื่อเลย หลอกลวงกันนี่ ไปเล่นโทรศัพท์ต่อดีกว่า เป็นวันดีๆในการทำงาน หยุดก่อน เอาสัตว์เลี้ยงไปไหน ที่นี่คือโรงพยาบาลนะสาวน้อย เราไม่อนุญาตให้นำสัตว์เลี้ยงเข้ามา เพราะงั้นฝากกระต่ายไว้ตรงนี้ก่อน เยี่ยมมาก มันจะรอเธออยู่ตรงนี้นะ แล้วเธอเป็นอะไรมา อะไรกัน ห้ามสัตว์เลี้ยงเข้าไปงั้นเหรอ แล้วฉันทำยังไงกับสตีวี่อะสุนัขสัตว์เลี้ยงของฉัน บางทีถ้ามือไม่เจ็บขนาดนั้น ไม่มันเจ็บมาก เอาล่ะต้องคิดอะไรสักอย่างแล้ว โอ้ไอเดีย ฉันจะแกล้งทำว่าเป็นตาบอด แล้วสตีวี่ของฉันจะได้เข้าไปในฐานะสุนัขนำทาง ตอนนี้มาทดสอบกัน สวัสดี ฉันมองไม่เห็นอะไรเลย ไม่เห็นจริงๆนะ เอ๊ะใครอยู่ชั้นการนายเป็นใคร โอ้ นายตาบอดหลอกล้องั้นผ่านไปได้ รู้สึกแย่จังเลย โอ้ลูกบอลหล่นนะ หยุดนะ สตีวี่ไม่นะ เด็กนิสัยเสีย พอกันทีสตีวี่จะจัดการนายเดี๋ยวนี้ เดี๋ยวนี้จะไม่มีขนม เขาหายไปไหนแล้ว ฝากถือหน่อยครับ ผมต้องไปตามจับเจ้าสีขา หยุดนะ พอทีแล้วเข้าแล้วเข้า สำเร็จ พวกนายมองเห็นได้ยังไง ออกไปจากโรงพยาบาลเดี๋ยวนี้นั่นกับหมาของนาย ต้องทำความสะอาดตรงนี้สักหน่อย โอ้สวัสดีครับ มีลูกน้อยมาด้วยเหรอน่ารักจังเลยผมมีของเล่นให้ลูกน้อยด้วยนะ ดูนี่สิ มาดูกัน เดี๋ยวก่อนนะเขานอนอยู่ โอ้ไม่นะสายไปแล้ว ใช่ในนั้นมีสุนัขอยู่ ขอโทษค่ะฉันต้องไปเช็คร่างกายนะ แต่ฉันกลัวการอยู่คนเดียว เป็นไปไม่ได้จริงๆหรอ ให้ฉันไปกับมันนะ เข้าใจแล้วค่ะก็ได้ คุณจะไม่เห็นเราอีก แต่ฉันยังมีของเล่นอยู่เลย หยุดนะเธอจะไปไหนกัน เดี๋ยวก่อนนั่นมันหนูตะเภาใช่ไหม หยุดเลย ส่งมาเดี๋ยวนี้ เพราะที่นี่ไม่อนุญาตให้สัตว์เลี้ยงเข้ามา เสียใจด้วยฉันไม่ได้สร้างกฎเอง เธอจะได้คืนหลังจากพบแพทย์เสร็จแล้ว ห้ามเอาสัตว์ไปงั้นเหรอ ฉันทำอะไรสักอย่างแล้ว ฉันไปไหนไม่ได้ถ้าไม่มีแมลงสาบที่น่ารักของฉันนะ โอ้ในขณะนั้นถูกตัดจนน่วมเลย แต่เขาทำให้ฉันนึกอะไรดีๆได้แล้ว ฉันจะพันผ้าพันแผลรอบหัว แล้ววางขวดแมลงสาบไว้ปิดตรงนี้ และบุรุษพยาบาลจะไม่เห็นฉันแน่นอน โอ้ยเจ็บจังเลย เจ็บจัง สวัสดีครับทำไมอะไรมา โอ้โห หัวปูดขนาดนี้ ฉันเคยเห็นแต่ในการ์ตูนนั่นเนี่ย เข้าไปได้แล้ว โอ้ยปวดหัวจังเลย สวัสดีค่ะคุณย่า คิดว่าหัวหนูปูดงั้นเหรอ ทุกคนเชื่อสนิทเลย แต่นี่คือสัตว์เลี้ยงของฉันต่างหาก มันคือแมลงสาบ น่ารักมากๆ ฉันไม่สามารถอยู่โดยไม่มีพวกเขาได้ มันทำให้ฉันดีขึ้น คุณย่าจะไปไหนคะ มันไม่เป็นอันตรายนะ สวัสดีคุณพยาบาล ผมมาเช็ดแผลนะและมีเพื่อนมาด้วย เอาสัตว์เลี้ยงเข้าไปไม่ได้กันเหรอ ฝันร้ายชัดๆเลย ถ้ารู้มาก่อนจะไม่มาโรงพยาบาลนี้เด็ดขาด นี่มันใจร้ายมาก อะไรนะ ห้ามสัตว์เลี้ยงเข้าไปเหรอ แล้วป้าของฉันล่ะ ต้องคิดอะไรสักอย่างแล้ว อ๋อจริงด้วย ฉันนึกไอเดียจริงๆได้ฉันเทปลาในถุงน้ำเกลือแบบนี้ และพวกเราจะสามารถเข้าไปได้แน่นอน เขาต้องไม่สังเกตเห็นด้วย และฉันจะแกล้งเป็นว่าฉันไม่ใส่น้ำเกลือ เอาไปแขวนไว้ตรงนี้ และจากนั้นก็ไปลองกัน โอ้สวัสดีค่ะ ฉันรู้สึกแย่จังเลยอะ อะไรกันเนี่ยน่าสงสารจังเข้าไปได้ สวัสดีค่ะคุณปู ฉันเป็นรูมเมทคนใหม่นะคะ และฉันเอาปลาของฉันผ่านเข้ามาได้ด้วย ตอนนี้ย้ายพวกมันกลับไปที่ที่คุ้นเคยกัน โอ้อาการไอของฉันมันทรมานจริงๆ ต้องดื่มน้ำสักหน่อย โอ้ นี่มันอะไรแปลกๆอะพระเจ้า ฉันดื่มปลาเข้าไปจริงๆเหรอ แย่ที่สุดเลยมันเป็นของเธองั้นเหรอ ที่นี่ไม่อนุญาตให้นำสัตว์เลี้ยงเข้ามานะ น่าขยะแขยง พระเจ้า นี่มันอะไรกันเนี่ย เธอพาตัวอะไรเข้ามาในโรงพยาบาล เธอสับสนหรือเปล่าคลินิกสัตว์อยู่ข้างๆนะ ไม่ใช่ตรงนี้ นี่เป็นโรงพยาบาลสำหรับคน ฉันต้องคิดอะไรสักอย่างแล้ว ฉันต้องการวีอาหนูของฉันในนั้นด้วย ฉันมีไอเดีย เธอฉลาดมากใช่ไหม งั้นเธอจะไปที่ห้องฉันผ่านช่องระบายอากาศนะ เหมือนสายลับไง สวัสดีค่ะ ฉันไม่มีสัตว์เลี้ยงจริงนะ มีอะไรอยู่ใต้หมวกหรือเปล่า ไม่มีอะไรเลยนะคะ อ๋อและอะไรอยู่ในกระเป๋าของเธอ มาดูกันชีสเหรอ เธอเอามาทำไมเนี่ย
Oh.
มีรูด้วย แปลกจังเลยที่เธอกินมันนะ เอาล่ะ ไม่มีสัตว์ก็ผ่านไปได้
Thank you.
สวัสดี ฉันเป็นเพื่อนร่วมห้องคนใหม่ของเธอนะ รอแป๊บนะ ฉันต้องไปเจอเพื่อนก่อน มีอา มีชีสรอเธออยู่ตรงนี้นะ มาเอาชีสแล้ว เธอฉลาดจริงๆ มาคนเดียวก็ได้ แถมมาถูกห้องด้วย สุดยอด กินชีสเยอะๆ ใกล้จะเปลี่ยนกะของฉันสักทีหยุดก่อนนะ ไม่อนุญาตให้นำสัตว์เลี้ยงเข้ามาและแฮมสเตอร์ก็เป็นสัตว์เลี้ยงหน้าขน ฝากไว้กับเราก่อนนะแล้วมาเจอกัน อะไรนะ ห้ามเอาสัตว์เลี้ยงเข้าไปเหรอ หอยทากก็ห้ามสิฝันร้ายชัดๆต้องทำอะไรสักอย่างแล้วเลซี่ของฉันต้องไปกับฉันด้วยนะ โอ้ ฉันคิดว่าเป็นเชฟน่าจะช่วยได้ หรือพูดถูกก็คือหม้อกับรถเข็น เราต้องแอบไปเอาหยิบชุดแล้วก็รถเข็นไปอย่างเงียบๆ ซ่อนหอยทากไว้ตรงนี้ แล้วก็ปิดด้วยโจ๊ก และไปกันเลย เอาชุดไปด้วย โอ้เธออีกแล้วเหรอ วันนี้เรามีอะไรกิน
Could you please?
มันคืออะไรนะ เอ้ย โจ๊กเหรอ น่าขยะแขยง ฉันจะกินขนมเอาไปให้คนไข้ดีกว่า
Thank you.
โอ้สำเร็จ
Oh.
ทำไมเธอไม่ชอบกินโจ๊กกันนะ เดี๋ยวฉันเสิร์ฟอาหารอร่อยๆให้เธอจะหายป่วยเร็ว นี่คือยาที่ดีที่สุด กินให้อร่อยเลยนะ อ๋อเลสซี่ของฉันอยู่นี่เอง ฉันคิดถึงเธอมากๆเลย โอ้ในนี้ร้อนจังเลย หยุดก่อน เธอจะไปไหน ห้ามนะ เต่าเหรอ แปลกมาก ส่งมาเลยถึงเข้าไปได้ เดี๋ยวเราจะดูแลจนกว่าเธอจะตรวจเสร็จ เร็วเข้า อะไรนะห้ามเอาสัตว์เลี้ยงเข้าไปเหรอ แต่ปาสคาลไม่สามารถอยู่โดยไม่มีฉันแม้แต่นาทีเดียวนะ เราแยกจากกันไม่ได้นะคิดสักอย่างแล้ว จริงด้วยฉันต้องการซ่อนมัน ปาสคาลนั่งอยู่บนหัวของฉันก่อนนะ เราซ่อนเธอไว้ใต้หมวก และก็มีผ้าพันคอด้วย เยี่ยม เท่านี้ก็แอบไปกันได้ แกล้งทำว่าเป็นไข้หวัด หนาวจังเลย ฉันอุณหภูมิตั้ง 39.9 แน่ โอ้สวัสดีค่ะคุณพยาบาล ฉันต้องการหมอ ด่วนเลย ไม่มีสัตว์ด้วยแค่เป็นหวัด
Thank you.
งั้นเข้าไปเลย เธอไม่มีสัตว์จริงๆ แต่วันนี้หลายคนพยายามเอาสัตว์เข้ามาแต่ฉันก็จับได้หมดนะ เดี๋ยวก่อนนะ มีกิ้งก่าอยู่บนหัวของเธอได้ยังไง ออกไปเดี๋ยวนี้ ทำไมต้องทำตัวแบบนี้ในกากของฉันเนี่ย จะมีใครเอาช้างมาไหมโทรศัพท์เครื่องใหม่ ใครว่าได้ดีกว่ารับไปเลยจับเวลา เฮ้แมรี่ มีอะไรบางอย่างใต้จมูกของเธอโมไม่นะเบนตลกเลยนะ แต่สำหรับฉันมันตลกเป็นบ้าเลย เอาล่ะเรามาขูดโทรศัพท์เครื่องใหม่ด้วยขนกัน โอ๊ยขนนกหักอะ เราต้องหาอย่างอื่นแทนแล้ว อะไรไก่เหรอ ถุงเท้าเหม็นๆน่าขยะแขยง อะไรกันเนี่ย ฉันรู้สึกแย่ โอ้โทษทีเจน ไม่ได้ตั้งใจนะ มาหาต่อ มีทั้งขนมแล้วก็ขยะ แล้วก็มีเหรียญ เอาใช่แล้ว โดยเหรียญนี้ฉันจะสามารถขูดโทรศัพท์เครื่องใหม่ของฉันต่อไปได้ เพิ่มตรงนี้แล้วก็ตรงนี้ด้วย เอาละ สมบูรณ์แบบ เหรียญช่วยได้เสมอ แมรี่เป็นไงบ้าง ฉันเหรอ ใช่จะเริ่มว่าเดี๋ยวนี้ เราต้องว่าอะไรนะ ใช่แล้วโทรศัพท์ไง สิ่งที่สำคัญก็คือโลโก้แล้วก็เขียนชื่อด้วย เขาจะได้เข้าใจมันคือโทรศัพท์ ฉันคิดว่าสุดยอดไปเลยใช่ไหมเบน นี่ภาพวาดเหรอเนี่ย ฉันอยู่นี่ยังมีชีวิตอยู่ลืมหรือยัง อะไรกันเธอวาดเสร็จแล้วเหรอ ให้ตายไม่มีเวลาแล้ว แต่เวลาทางไหน โอ้เมื่อวานวาดรูปทั้งคืน โอ้เวลาหมดแล้ว หนูไม่ได้วาดอะไรเลยอะไม่เป็นไรนะ อ๋อฉันมีไอเดียแล้ว ฉันจะเปลี่ยนภาพวาดกับเบน แมรี่แล้วงานของเธอล่ะ หนูมีภาพที่สวยมาก เจ๋งเลย เบนและเธอ ดูงานของผมสิฮะ อะไรนั่นมันแย่มากถามจริง อ๋อแมรี่เธอขโมยงานของฉันไปงั้นเหรอ ขอโทษนะเบน ฉันอยากเซลฟี่กับกล้องโทรศัพท์เครื่องใหม่นะเบ้ ต้องรีบถ่ายรูปแล้วล่ะ อะไรอะ นี่มันอะไรหลอกกันชัดๆกล่องหน้าก็ไม่มีอะ รางวัลใหม่ก็คือบาร์บี้ เธอชอบมันไหมมันสวยมากเลย สาวๆพวกเธอเป็นอะไรตื่น เดี๋ยวครูจะทำอะไรให้ดู นี่ไม่ใช่ตุ๊กตาธรรมดาดูนะ มันคือเค้กบาร์บี้ ครูเห็นแล้วว่าเธอตื่นเต้นมาก เยี่ยมเลย อย่างนั้นคุณจับเวลาแล้วไปกันเลย ฉันจะวาดด้วยเครื่องกดลูกกวาดได้ยังไงนะ บางทีต้องกินลูกกวาดก่อนถึงจะนึกออกอะ
Tasty.
มันคือหมากฝรั่ง ฉันสามารถใช้มันเหมือนดินน้ำมันได้ แบบนี้ เจ๋งไปเลย เบนเธอคิดว่าไงอะใช่แล้วมันสวยมาก แต่ของฉันต้องดีกว่า นี่คือหัว ฉันต้องการหมากฝรั่งมากกว่านี้ สีแดงใช้ทำชุดสวยๆ เป็นไงล่ะ แมรี่เธอชอบไหมดูสิ ฉันตั้งใจมากเฮ้ยเบนเหมือนสัตว์ประหลาดมากกว่าไม่ใช่ตุ๊กตาบาร์บี้ โอ้เจ๋ง ฉันเปิดฝาเครื่องนี้ได้แล้ว ต้องเคี้ยวหมากฝรั่งให้มากที่สุดจะได้วาดตุ๊กตาบาร์บี้เร็วๆเอาล่ะหมากฝรั่งแบบนี้น่าจะพอแล้วการวาดภาพทั้งหมดอะ เราต้องแบ่งออกมาแล้วก็ปั้น และอันต่อไป ตรงนี้ เอาล่ะ เยี่ยมมาก อ๋อแว่นตาของฉันหายไปไหนอะ อ๋ออะไรกันเนี่ยน่าขยะแขยงจังเบนนั่นเธอแว่นตาของฉันอยู่ไหน โอ้แว่นตาของฉันมีหมากฝรั่งเต็มไปหมดเลย เอ้ยน่าขยะแขยง เจนเอาหมากฝรั่งออกจากหน้าก่อนไหม หมดเวลาแล้ว พวกเธอทำอะไรบ้าง เจนแสดงผลงานให้ฉันดู ใช่แล้วค่ะอย่างนี้ใช่ทางนี้ งานลวกๆอีกแล้ว เอา dislike ไปเลย และอะไรต่อ ภาพสวยงามมาก และของเบนล่ะ เหมือนเบนไม่อยากกินเค้กเลย งั้นรางวัลตกเป็นของ คนนั้นก็คือ แมรี่ เธอคู่ควรกับมัน เย้ ฉันรักตุ๊กตาบาร์บี้ งั้นมาลองกัน อร่อยจังเลย และคำสุดท้าย พวกเธอนี่มันดีมากๆ มันดีจริงๆ อยากกินทั้งสองมือเลย หยุดไม่ได้แล้ว
Could you please?
เราขอสักชิ้นได้ไหม มันก็ได้กินสิ แต่เหลือให้ฉันด้วยนะ ขอบคุณ เอาล่ะ รางวัลใหม่ก็คือชุดเครื่องสำอาง แล้วรางวัลของผมล่ะฮะ ก็ได้ ลองวาดเล่นๆดู เวลาเริ่มแล้ว เอาเราต้องวาดด้วยสีเทียนใช่ไหม ใช่มันง่ายมาก เอาล่ะ เราวาดโครงร่าง จากนั้นก็รายละเอียดทุกอย่าง หัวใจตรงนี้ด้วย ทาสี มันออกมาดีมากเลย ดูสิสาวๆ ให้คะแนนภาพของฉันหน่อย สวยใช่ไหม ไม่มีใครวาดได้ดีกว่าฉันแล้ว จะโชว์ skill ให้เธอดู อะไร ฉันเสียโชว์ให้เธอดู พูดสั้นๆนะ ฉันวาดได้ดีกว่า ฉันมีไอเดียเยี่ยมๆแล้วด้วย จะเสียเวลาระบายสีทำไมในเมื่อเธอสามารถขูดสีเทียนได้ในทีเดียว จากนั้นก็ใช้กระดาษอีกแผ่นปิดไว้ และใช้เตารีดรีดเพื่อให้ความร้อนละลายสีเทียน ดูสิ มันออกมาเจ๋งแน่ เห็นไหมล่ะ มันง่าย ฉันต้องคิดอะไรสักอย่างแล้วอะจริงด้วย ฉันมีน้ำเดือด อ้ายร้อน และสีเทียน ฉันจะหักสีเทียน แล้วก็ใส่ลงในน้ำร้อน จากนั้นมันจะละลายและกลายเป็นสีน้ำ ดูสิ ฉันระบายสีได้เร็วกว่าแมรี่แน่นอน ใช่ ฉันชอบผลลัพธ์ของมันมาก ดูเซ่สวยงาม อ๋อนั่นกลิ่นอะไรนะ แมรี่เธอโอเคไหม โอ้ไม่นะทุกอย่างไหม้หมดเลยฉันมัวแต่ฝันถึงเครื่องสำอางจนลืมทุกอย่าง ทำยังไงดี ออกไป แมรี่ระวังด้วยโอ้ไม่นะสีห้องเต็มงานของฉันเลยพังหมดแล้วอะ ติ๊กต๊อกหมดเวลาแสดงผลงานได้มาตรวจกันเลยแมรี่จะเป็นคนแรก โอ้นี่มันเหมือนงาน abstract เลยแต่มันใช้ไม่ได้ แล้วเจนล่ะ เอกแล้วมันดูตลกด้วยซ้ำ แล้วเบนนะ โอ้ใช่แล้วผลงานชิ้นเอกไม่อยากจะเชื่อสายตาตัวเองเลย เซ็ตเครื่องสำอางเป็นของเธอสุดหล่อ แล้วฉันต้องทำยังไงกับมันนะ ไม่เข้าใจเลย แมรี่เธออยากแต่งหน้างั้นเหรอ เจนก็อยากแต่งหน้าเหมือนกันไหม สาวๆฉันปวดหัวแล้ว แต่ฉันมีไอเดีย งั้นมาแต่งหน้าให้พวกเธอพร้อมกันเลย เอาล่ะ ว่าตรงนี้ตาตาฮะสนุกจังเลยพร้อมแล้ว เธอชอบมันไหมฉันตั้งใจมากๆเบนเธอทำอะไรลงไปอะ เขาทำให้พวกเราเป็นปีศาจอะ โอ้โทษที มานี่มาลูกแมวของฉัน ผู้เอาลูกแมวน่ารักมาให้พวกเธอเป็นรางวัล เห็นจากสีหน้าของพวกเธอแล้วเธอชอบรางวัลนี้มากๆใช่ไหมงั้นมาเริ่มวาดกันเลย
Oh my.
แมรี่วันนี้เธอสวยมากเลย โอ้ยใช่แล้วตั้งสติวาดลูกแมวด้วยน้ำหวานงั้นเหรอ มันง่ายมากก่อนอื่นวาดหน้าหู ตัว ยาวๆเลยอย่าลืมอุ้งเท้าด้วยนะ เยี่ยมมากฉันทำเสร็จแล้ว พวกเธอหัวเราะอะไรกันเนี่ย ใช่เพราะดูเหมือนว่าเธอไม่มาเข้าคาบเรียนสอนวาดแมวนะสิ ตอนนี้ฉันแสดง masterclass ให้เธอดูเองขอลองก่อนอ๋อเปรี้ยวจัง อยากลองอีกครั้งนะ อร่อยมาก ทำไมทุกคนไม่บอกว่าขนมนี้ไม่อร่อยมากๆเลยอ่ะ ใช่แล้วเพราะเธอต้องวาดรูปไม่ใช่กินนะตอนนี้ฉันแสดง masterclass ให้เธอดูเอง เพราะตอนนี้แมรี่ไม่น่าจะมีอะไรให้วาดรูปแล้ว ฮะ นี่คือแมวของฉันเองพร้อมแล้ว เอาล่ะนักเรียนเวลาหมดแล้วครูรองานอยู่นะ แมรี่เธอกินหมดแล้วงั้นเหรอยังไม่ได้วาดด้วยซ้ำ เอาล่ะนักเรียนผลงาน เบนวาดอะไรนะ โอ้ใช้ไม่ได้เลย ครูเห็นแล้วว่าแมรี่ไม่ได้วาดอะไรเลย แล้วเจนล่ะทำอะไรมาบ้าง โอ้ว้าว เหมือนต้นฉบับเลยเป็นแมวที่สวยมาก เย้ฉันชนะแล้วลูกแมวเป็นของฉัน ฉันจะเรียกเธอว่าฟลัฟฟี่เพราะมันทั้งนุ่มและน่ารักมากๆน่ารักจังเลย เจนฉันคิดว่าลูกแมวอยากเป็นของฉันล่ะ น่ารักจังเลย